สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีเลย์ไปประมาณ เกือบชั่วโมงหนึ่งนะฮะ แต่ก็ พยายามมาอ่านให้ครบ ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ วันนี้ไม่ได้เขียนหัวข้อ บทที่3ไว้นะครับ แต่บทที่3นี่น่าจะเป็นบท ที่สำคัญ บทหนึ่งในเล่มนี้นะฮะ คืองบการเงินส่วนบุคคลครับ จริงๆ ก่อนเริ่มอ่านผมมีเรื่อง อยากจะแชร์นะฮะ ก็ วันก่อนเนาะผม ดู Netflix เนี่ยแหละนะครับ มีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนไปลองดูนะฮะ The Darkest Hour นะครับ The Darkest Hour นะฮะ เป็นช่วงที่ประธานาธิบดี ประเทศอังกฤษนะฮะ ยืนหยัดเพื่อ ให้ พลเมืองของตัวเองเนี่ย นะครับที่ส่งไปรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับ ได้กลับมา อย่างปลอดภัยนะฮะแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะหรือฝ่ายของฮิตเลอร์นะครับไปดูแนวคิดนะฮะ ว่าเขาผ่านช่วงมรสุมไปได้ยังไงนะครับผมว่า ช่วงนี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเนาะนะครับก็ ลองดู หนังเรื่องนี้ดูนะครับ นะครับกลับมาที่หนังสือครับ Money 101ฮะ ก็วันนี้ฮะเป็นบทที่3นะครับงบการเงินส่วนบุคคลนะครับ หลายๆคนน่าจะเริ่มทำงบการเงินเองบ้างแล้วแหละนะครับแต่ ผมแนะนำว่าวันนี้ถ้าผมอ่านแล้วหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์ ผมมองว่า วันนี้ครับไม่น่าจะใช่แค่ อ่านอย่างเดียวแล้วเราไม่นำไปใช้เนาะ นะครับ ผมแนะนำว่างบการเงินยังไงก็ต้องทำในช่วงภาวะแบบนี้เนาะ นะครับ ยังไงก็ต้องทำนะครับไม่ทำไม่ได้นะฮะ มีปัญหาแน่ๆนะครับ ผมจะอธิบายยังไงดีล่ะผมเปิดดูข้อมูลคร่าวๆมันมีตารางหลายส่วนมากเลยแต่อยากให้ทุกคนได้ลองดู ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมจะพยายามอ่านแล้วก็ให้ทุกคนจินตนาการไปพร้อมๆกันหรือกัน นะครับถ้าใคร อยากจะดูรายละเอียดก็แนะนำไปอุดหนุนพี่เขานะครับ Money 101นะครับของพี่หนุ่ม จักรพงษ์เมธพันธ์นะครับแล้วก็ช่วงนี้ทางร้าน HUB-B ก็มีจัดจำหน่ายตัว Cat 4 พร้อม CD เสียงนะฮะทั้งเซ็ตปกติ 4,500 มั้ง นะครับผมลด ร่วมกับ C1 นะครับ ได้สิทธิพิเศษของจากทาง C1 มานะครับ จัดโปรโมชั่นร่วมกันครับทั้งเซ็ตเหลืออยู่ 2,750 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะฮะ รวมค่าจัดส่งแล้วก็ ของเหลือน้อยแล้วนะครับของเริ่มเหลือน้อยแล้วเหมือนช่วงตอนที่ ผม จัดจำหน่ายตัวมือสองเนาะ นะครับทุกคนก็ รีบเข้ามาจับจองกันนะครับมาเราเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ บทที่3ครับงบการเงินส่วนบุคคลครับ ในบทก่อนหน้านี้เราพูดคุยกันถึงคำศัพท์2คำ ในโลกการเงินนั่นคือสภาพคล่องและความมั่งคั่งนะครับกันไปแล้วในบทนี้เราจะมาพูดคุย กันถึงรายการแสดงข้อมูลสำคัญทางการเงินของเราซึ่งเป็นเครื่องมือวัดที่จะบอกว่าหรือสะท้อนให้เห็นว่าการเงินของเราเป็นอย่างไร สภาพคล่องเป็นบวกหรือลบมากน้อยแค่ไหน และความมั่งคั่งของแต่ละคนเป็นอย่างไร โดยรายการแสดงข้อมูลสำคัญทางการเงินที่นี้ ก็คืองบการเงินส่วนบุคคล ซึ่งประกอบด้วย2งบการเงินย่อยๆนั่นคือ งบรายรับ และงบรายจ่าย นะครับโทษทีครับ นั่นคืองบรายรับรายจ่ายและงบแสดงสถานะการเงิน นะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากแชร์ความคิดเห็นอะไรสามารถแชร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ งบรายรับรายจ่ายคือรายการทางการเงินที่บอกถึงสภาพคล่องของแต่ละบุคคล ในขณะที่งบแสดงสถานะการเงินจะบอกถึงระดับความมั่งคั่งผ่านรายการ ทรัพย์สินและหนี้สิน ที่เจ้าของงบการเงินถือครองอยู่ 1. งบรายรับรายจ่ายมีโครงสร้างประกอบด้วยรายรับเงินออมรายจ่าย และเงินคงเหลือ โดยมีความสัมพันธ์กันแบบนี้ คือ รายรับ ลบเงินออมลบรายจ่ายเท่ากับเงินคงเหลือ ซึ่งอธิบายการไหลเข้าออกของเงินของเราว่าเงินที่ได้รับมาจากช่องทางใดบ้าง และจะจ่ายไปกับอะไรบ้างในแต่ละเดือนแสดงรูปแบบ เขาจะมีรูปแสดงให้ดูนะฮะ รายการที่ลงในช่องรายรับได้แก่เงินเดือนค่าจ้าง ค่าคอมมิชชั่น ค่าล่วงเวลาหรือ OT โบนัส ค่าเช่าดอกเบี้ยเงินปันผลค่าลิขสิทธิ์เป็นต้น ช่องเงินออมได้แก่ รายการที่เราหักออม และลงทุนเป็นประจำทุกเดือนอาทิเงินออมรายเดือน ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่านะ เงินออมรายเดือน เงินสะสมประกันสังคม เงินสะสมกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.เงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินสะสมกองทุน สงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน เงินออมอื่นๆที่มีการหักสะสมในแต่ละเดือน ช่องรายจ่ายประกอบด้วยรายจ่าย2ประเภท คือรายจ่ายคงที่ หมายถึง รายจ่ายประจำ หรือรายจ่ายที่เป็นภาวะผูกพันจากภาระหนี้ เช่น ค่าเช่าหรือค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ เงินชำระคืนหนี้สิน เชื่อต่างๆ ค่าสาธารณูปโภค เบี้ยประกัน เงินเลี้ยงดูบิดามารดาหรือบุตร ที่ต้องส่งให้เป็นประจำทุกเดือน เป็นต้น รายจ่ายผันแปร หมายถึง รายจ่ายที่บริหารจัดการได้ผันแปรไปตาม การจัดการของแต่ละบุคคลในแต่ละเดือน เช่น ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายส่วนบุคคล เป็นต้น เงินคงเหลือ คือ เงินที่เหลือจากรายได้หักด้วยเงินออม และค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว ในทางการเงิน เงินคงเหลือนี้จะหมายถึงสภาพคล่องทางการเงิน ซึ่งถ้าหากเงินคงเหลือไม่ติดลบ ก็จะถือว่ามีสภาพคล่องทางการเงินดี ทั้งนี้งบรายรับรายจ่ายของเรา แสดงรายการรับจ่ายล่วงหน้าอย่างน้อย 6-12 เดือน เพื่อให้เห็นการไหลเข้าออกของเงินในกระเป๋า จะได้วางแผนล่วงหน้าได้ จากนั้นก็คอยบันทึกการใช้จ่ายในแต่ละวัน แล้วมาทำการทบทวนในตอนสิ้นเดือน ว่าใช้จ่ายสอดคล้องกับงบที่กำหนดไว้หรือไม่ 2. งบแสดงสถานะการเงิน แบ่งโครงสร้างออกเป็น2ส่วน ด้านซ้ายระบุรายการทรัพย์สิน ที่เราครอบครองอยู่ ส่วนด้านขวาระบุรายการหนี้สิน ที่เราติดค้างอยู่ทั้งหมด ณ จุดเวลาใดเวลาหนึ่ง ที่ต้องระบุว่างบแสดงสถานะการเงินเป็นข้อมูลณ จุดเวลาใดก็เพราะมูลค่าของทรัพย์สินและหนี้สินค้างของแต่ละบุคคลที่มี เพิ่มขึ้นหรือลดลงอยู่ตลอดเวลา จึงต้องมีการระบุเวลาของรายงานข้อมูลให้ชัดเจน เช่น งบแสดงสถานะการเงิน ของคุณจักรพงษ์ ณ วันที่ 1 มกราคม 2565 แสดงข้อมูล ดังรูป จริงๆพี่เขาทำเป็นตาราง Excel เบื้องต้นง่ายๆนะครับ พี่เขาก็แสดงทรัพย์สินนะครับ แล้วเขาก็แสดงตารางหนี้สินเนาะ นะครับ นะฮะ หลายๆคนเดี๋ยวไม่รู้ว่าในนี้จะมีบอกเรื่องบ้านหรือเปล่านะฮะหรืออสังหาบางอย่างหรือเปล่า นะครับ งบแสดงสถานะการเงินควรจัดทำอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อทบทวนสถานะการเงินซึ่งโดยหลักการบริหารเงินที่ดีในแต่ละปีเราควรมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นหนี้สินลดลงหรือหากปีใดมีหนี้สินเพิ่มขึ้นก็ควรมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ทั้งนี้ตัวชี้วัดบ่งบอกสถานะ การเงินของเราอยู่ในระดับดีหรือไม่ก็คือ ทรัพย์สินสุทธิหรือความมั่งคั่งสุทธิ วงเล็บ Net Wealth ซึ่งคำนวณได้โดย การนำมูลค่าทรัพย์สินรวมหักออกด้วยหนี้สินคงค้างรวมทั้งหมด ทรัพย์สินสุทธิเท่ากับมูลค่าทรัพย์สินรวมลบด้วยหนี้คงค้างรวม วงเล็บความมั่งคั่งสุทธิ อ๋อความมั่งคั่งสุทธิคือเท่ากับ ตัวทรัพย์สินสุทธินะครับ ถ้าคนเรามีทรัพย์สินสุทธิเป็นบวก ก็หมายถึงสถานะการเงินที่ดีมีทรัพย์สินรวมมากกว่าหนี้สิน ในทางตรงกันข้ามถ้าทรัพย์สินสุทธิติดลบก็จะหมายถึงการสร้างหนี้ที่มากเกินกว่าทรัพย์สินที่ สะสมซึ่งอาจเกิดจากการกู้ยืมเงินไปใช้ในการบริโภคมากเกินไป และอาจส่งผลต่อสภาพคล่องทางการเงินของบุคคล ทั้งนี้เพราะงบการเงินทั้งสองงบ มีความเชื่อมโยงกันในลักษณะเหตุและผล ดังแสดงในรูป ชีวิตเราสะสมอะไรเราก็จะได้ผลลัพธ์ทางการเงินอย่างนั้น เราซื้อหุ้นก็สะสมทรัพย์สิน เราก็จะได้เงินปันผลเป็นรายรับเป็นประจำทุกปีแต่หากเราก่อหนี้บัตรเครดิตวงเล็บหนี้สิน และไม่พร้อมจะชำระหนี้เต็มจำนวน เราก็จะต้องมีภาระเป็นเงินผ่อนชำระขั้นต่ำ วงเล็บรายจ่ายเป็นประจำทุกเดือนทั้งนี้ไม่ได้บอกว่าคนเราจะมีหนี้สินไม่ได้แต่ประเด็นสำคัญคือต้องวางแผนไม่ให้เกินกำลัง ไม่ทำให้สภาพคล่องเสียหาย วงเล็บ ดูจาก งบรายรับรายจ่าย และไม่ก่อหนี้จนทำให้ความมั่งคั่งสุทธิติดลบ อีกหนึ่งวิธีในการชี้วัดสถานะทางการเงินสำหรับบุคคลก็คือ การใช้อัตราส่วนทางการเงิน ซึ่งเป็นตัวชี้วัดทำให้มองเห็นภาพ ได้อย่างรวดเร็วและง่ายต่อการนำไปใช้เป็นข้อมูลในการวางแผน ทางการเงินซึ่งอัตราส่วน การเงินสำคัญ ที่บุคคลควรรู้ได้แก่ อัตราส่วนเงินออมและเงินลงทุนอัตราส่วนเงินชำระหนี้ต่อรายได้และทรัพย์สินสุทธิ ซึ่งแต่ละอัตราส่วนมีวิธีคำนวณดังตาราง นะครับอันนี้ผมไม่สามารถอธิบายได้เนาะ นะครับต้องซื้อหนังสืออ่านเอานะฮะ ถึงตรงนี้ ลองทำงบการเงินของตัวเองคำนวณอัตราส่วนการเงินและวิเคราะห์ดูนะครับว่าสถานะการเงินและสภาพคล่องของคุณเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีและมีอะไรที่ต้องปรับแก้ไขบ้าง ขอให้ได้ ผลลัพธ์การเงินที่ดีครับ อันนี้พูดง่ายๆครับบทนี้หลักๆพี่ บทนี้ ถ้าเอาหลักๆจริงๆนะครับเท่าที่อ่านก็คือเขาพยายามจะให้เราทำอยู่2อย่าง นะครับ อย่างแรกเลยครับตามที่พี่เขาบอกก็คือต้องมีบัญชีรายรับรายจ่าย นะครับต้องทำ งบการเงินส่วนบุคคลนะฮะ ซึ่งมันแบ่งออกเป็น2อย่างคือ งบการเงินที่แสดงรายรับรายจ่ายของเราเนาะ นะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นเอกสารที่แสดงถึงความมั่งคั่ง นะครับหรือภาระหนี้ของเรานะครับณเวลาใดเวลาหนึ่งเนาะ นะครับอย่างเช่นตลอดเดือนที่ อีก3เดือนข้างหน้าเราจะมีรายจ่ายอะไรบ้างรายรับสุทธิ นะครับลบรายจ่ายหรือหนี้สิน รวมแล้วเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเป็นบวกคุณเขียนไว้เลยครับ คุณรอดแล้วคุณสบาย นะครับ แต่อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจเนาะถ้าเป็นบวกก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ นะครับ ถ้าเป็นลบ ผมว่าคุณต้องพยายามทำยังไงก็ได้ครับให้งบการเงินมาเป็นบวก เนาะ นะครับน่าจะ ทำให้คุณ อยู่ได้แบบสบายๆในช่วงเวลานี้จริงๆผม มีแบบ สอนทำงบการเงินแล้วก็วิธีคำนวณ ว่า เวลาเนี้ยคุณควรที่จะ ทำงบการเงินแล้วทำยังไงให้ตัวเองรอดในภาวะแบบนี้เนาะ นะครับ มันไม่มีใครที่นั่งอยู่เฉยๆแล้วเงินมันจะมาเนาะต่อให้มีเงินช่วยรัฐบาล จากรัฐบาลก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถที่จะช่วยเราอยู่รอดไปได้ตลอดทั้งเดือนนะครับ ไม่สามารถจริงๆนะฮะเงิน 5,000 ที่เขาแจกมานี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะครับ แล้วก็การพักชำระหนี้ผมว่าหลายๆท่านก็คงอ่านแล้วก็ศึกษามาพอสมควรแล้วแหละนะครับสำหรับผมผมขอเน้นย้ำว่าผมไม่สนับสนุนให้พักชำระหนี้เนาะถ้าตัวเองยังพอมีกำลังจ่ายได้นะฮะ ถ้าตัวเองยังพอมีกำลังจ่ายได้ให้ชำระหนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันหมายความว่าอะไรรู้ไหมฮะมันหมายความว่าคิดง่ายๆครับแทนที่หนี้คุณจะหมดแค่ในเดือนหรือ2เดือนนี้ มันจะต่อและยาวไปอีก3เดือนนะฮะ คุณจะต้องจ่ายดอกฟรีๆไป3เดือน นะครับไม่โอเคนะฮะถ้าคุณมีกำลังที่จะชำระหนี้คุณควรจะชำระหนี้นะฮะ คุณควรจะชำระหนี้ นะครับ นโยบายที่ออกมา เพื่อช่วยผู้เดือดร้อนจริงๆนะครับที่เขาไม่มีรายได้ในการชำระหนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเครดิตบูโรนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นโยบายเนี่ยออกมาน่าจะเป็นตัวที่ช่วยสำหรับผู้ที่ไม่สามารถ ชำระหนี้ได้เอางั้นหรือกันถ้าตัวเองยังพอมีเงินเดือน นะครับแล้ว work from home นะครับ มีฐานเงินเดือนในระดับหนึ่งสามารถยังชำระหนี้ได้อาจจะต้องกินแบบประหยัดหน่อย นะครับ ผมแนะนำว่าให้ชำระหนี้ นะครับตามระบบ นะครับ ถ้า พูดง่ายคุณอยากเป็นหนี้นานหรือเป็น ยิ่งคุณปลดหนี้ได้เร็วเท่าไหร่ ผมว่า คุณยิ่งเป็นไทยกับตัวเองมากขึ้นเท่านั้น นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่พี่เขาไม่ได้บอกในหนังสือเล่มนี้แต่พี่เขาบอก ในไลฟ์ของเขาหลายๆหลายๆรอบเนาะ บ้านครับบ้านทุกคนจะมองว่า เป็นทรัพย์สินเนาะ ฟังดีๆนะฮะ บ้านจะเป็นทรัพย์สินก็ต่อเมื่อนะครับเราผ่อนหมดแล้วนะ เราผ่อนหมดแล้ว บ้านถ้ายังบ้านหรืออสังหาหรือคอนโดมิเนียมอะไรก็แล้วแต่ที่เรายังผ่อนไม่หมด นะครับ ที่เรายังผ่อนไม่หมดอะไรก็แล้วแต่ที่เรายังผ่อนไม่หมดรถยนต์บ้านคอนโดนะฮะ ให้ถูกตีว่าเป็นหนี้สินนะครับ ให้ถูกตีว่าเป็นหนี้สิน นะฮะ อย่าไปใส่ช่องทรัพย์สินนะครับ เพราะมันยัง ก่อให้เกิดหนี้อยู่เลยนะฮะ คุณโดนค่าผ่อนบ้านเดือนเท่าไหร่มันไม่ถูกนับว่าเป็นทรัพย์สินนะครับ จนกว่าคุณจะผ่อนมันหมด คิดง่ายๆนะครับก็วันนี้ครับเป็นบทความสั้นๆในบทที่3เนาะเรายังเหลืออีกโอ้โห10กว่าบทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทยอยอ่านให้ฟังถ้าไม่ได้ติดธุระอะไรนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ดีเลย์ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะฮะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ หวังว่าจะได้ความคิด ได้มุมมองทางความคิดดีๆนะครับได้นำไปใช้เนาะใครที่ยัง สับสนกับตัวเองอยู่นะครับผมว่าควรมีสติได้แล้วนะครับ ควรมีสติได้แล้ว นะถือว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็น หลานเป็นใครก็แล้วแต่นะครับผม อยากมาชวนทุกคน ลุกขึ้นนะครับแล้วก็ ทำงานเพื่อหารายได้ได้แล้วนะครับ ลองหาวิธีดูครับผมไม่สามารถตอบได้ทั้งหมดเนาะ นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับถ้า หวังว่าจะมีคนเข้ามา รับฟังย้อนหลังเนาะนะครับยังไงก็ขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ